ครับผม
สาธุอ๋อขอเจริญพร
เอามัน
ตามโค้งสุดท้ายของปู่วัดพระธาตุ
เอา ครับผม มาตาม
ฝันโค้งโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายและพี่น้องเด้อ
ครับผมคือเลขฝันของปู่ตั้งต่องวดเนาะ ปู่ให้ไว้ เจ็ดหนึ่งสี่ ครับ แล้วก็สองตัวก็มีหนึ่งสี่มีหกเจ็ดแต่ว่าปู่อ่า เป็นจังไดปู่ปล่อยเลขชุดนี้ออกไป ฝันดีบ่ปู่
ฝัน ดีอยู่ฝันดีมาสองสองสามคืนละ
ครับผม
ฝันมีแต่แนวได้
อืม
ฝันว่าได้ไป รับกิจนิมนต์ได้ไปฉันเศร้าฉันเพลฉันน้ำพระความพระหลายลูก
ครับ
พระนี่เป็นร้อย อืมคันฝันยังซี่หมายถึงว่า
อืม
คือโชค
เลข
มีแล้ว
เลขที่ปล่อยไปนี่ที่เข้ามันบ่ปู่
เลขที่ปล่อยไปนี่สิมีตัวเข้า
โอ้ครับผม
ก็บ่หลายตัวได้ล่ะ
ครับผม
เลขที่ปล่อยไปก็บ่หลายตัว ก็อันฝัน <coughs> ต้องงวดก็ ฝันว่า เห็นโยมแม่เนาะ
ครับผม
เห็นโยมแม่กับ เด็กน้อยผู้หนึ่ง
ครับ
เพิ่นอยู่น้ำกัน แล้วก็พา พา หลวงพี่หนึ่งเพิ่นไปแต่เพิ่นผัดบ่แม่นห่มผ้า
ครับ
อืมครับ
เพิ่นนุ่งเสื้อฆราวาสบัด
ครับ
อ่าในฝันยังจำได้หมดอยู่
อืม
เพิ่นใส่เสื้อใส่กางเกงยีนเสื้อลาย เพิ่นสิไปซื้อหน่อไม้ เพิ่นแบบเดเงินไปร้อยหนึ่ง
ครับ
เดเงินไปร้อยหนึ่งสิไปซื้อน้ำมาล้างแม่มาโยมแม่เพิ่น
อืม
ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว
ครับผม
ก็ได้จับเงินให้เพิ่นอยู่
ครับผม
จับเงินร้อยนั้นให้เพิ่นต่อ ซื้อหลายเพิ่นใดเพิ่นว่าเพิ่นถาม
ครับ
ซื้อร้อยเดียวเท่านั้นละเพิ่นว่าผู้ซื้อ
อืม
อืม ก็เงินใบร้อยแบ่งครึ่งบ่ละเงินน่ะ
ครับ
ก็เห็นฮอดแว่น ในหลวงรอเก้า
อืม
ใส่แว่นอยู่เพิ่นปิ้นทั้งทั้งรูปในหลวงขึ้นมาเนาะ เงินพับ
อืม
แต่ว่าในตีเลขไปก็ พระนี่เป็นเจ็ด
ครับ
ครับผม
พระเป็นเจ็ด มาล้างแม่หันเพิ่นเป็นเพิ่นกับเฒ่าบ่ว่าติเพิ่นอายุหกสิบเจ็ดปีเพิ่นเสียชีวิต
อ่า
ครับผม
ครับ
แล้วบัดนี้ก็ตีเพิ่นเป็นสี่
อืม
ครับ
เด็กน้อยหนึ่งอ่า
อืม
อืม
เนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
พระเป็นเจ็ดเด็กน้อยหนึ่ง โยมแม่เป็นสี่ มาล้างแม่ก็ หนึ่งสี่เจ็ด อ่าในละสามตัวนั่นล่ะ
ครับผม
ครับผม
เจ็ดหนึ่งสี่หรือเจ็ดสี่หนึ่ง
ครับ
อืม
หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่ล่ะ
อืม
อืมคันเขาแยกเป็นหลายก็หลายอยู่
ครับผม
แต่ก็เลขสามตัว อายุเพิ่นก็หกสิบเจ็ด
ครับ
ครับผม
เพิ่นเสียชีวิต
อืม
แต่เมื่อเพิ่นตายหั่นโลงเพิ่น ผุดเลขขึ้นมาเลขหนึ่งสี่
โอ้
อืม
อ่าเมื่อเอาไปเผา
ครับ
เลขออก
อืม
เผาเพิ่นเมื่อนั้นน่ะ
ครับ
เมื่อเผาเพิ่นเลขออกหนึ่งสี่เลขล่าง
ครับ อืม
อ่าในในโตในเกี่ยวกับเพิ่นน่ะ
ครับ
เลขล่างคือหนึ่งสี่ได้ออกมือนั้น
อืม
อืม
เขาเจ้าก็ได้กันหลายอยู่ปีนั้นปีเพิ่นตาย
ครับผม
ก็บ่อีหลีบ่ฝันเห็นเพิ่นเด้
อืม
อืม
สองสามปีนี่บ่ฝันเห็นเพิ่นเลย
ครับผม
บัดนี้พอดีหลังจากเลขออกงวดก่อนเนาะ
ครับ
เลขออกหกสองหกแล้วล่างก็
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ครับ
คืนรุ่นมาเมื่อฝันเลยมันเป็นวันพระเนาะ
โอ้ ครับผม
ครับอืม
เป็นวันพระเมื่อนั้นวันพระแรมแปดค่ำ
อืม
แรมแปดค่ำแรมสิบห้าค่ำนี่ละ
ครับ
ก็เป็นวันพระพอดีหลังจากหกทุ่มมาแล้วได้ฝันฝันเกี่ยวกับเพิ่นนี่ละ
อืม
<coughs> เลขกับตีไปไม่เท่านั้นได้เท่านั้น
มีมีแค่นี้
ครับ
ใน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 เกี่ยวกับฝัน
อืม
แล้วเมื่อคืนนี้ก็ฝันดีอยู่ฝันว่าได้ไปกิจนิมนต์เพิ่นมาฮับไปมนต์ไปกิจนิมนต์ไปเห็นพระหลายรูปเป็นร้อยพระน่ะ
ครับผม
ครับ
คันคันฝันเกี่ยวกับพระยามใดนี่เห็นพระ
ครับ
สำหรับปูเด้
ครับ
ครับ
คันฝันเกี่ยวกับพระเห็นพระรูปหนึ่งกับยาสองรูปสามรูปก็แล้วแต่นี่เห็นหลาย
อืม ครับ
บ่หลุดร้อย
อืม
ใส่ผ้าเหลืองงามงามแต่ละองค์ไปไปรับอาหาร
อืม
ครับ
โอ
รับอาหารเพื่อ้มาฉัน
ครับผม
เอาบาตรไปตักเอานะ
โอ้
ในฝันนั่นคือหมายความว่าเป็นฝันที่เปลี่ยนมงคล
ครับ
ครับ
ฝันอย่างซี่คือเลขอยู่น้ำ
อืม เลขที่
ที่ที่ให้ไปนะที่มีตัวเข่าอยู่
ครับ ครับผม อืม
แต่เขาก็เตปูกับบอกว่าถือว่าตัวไหน
ครับ
อ่า
แม่นบ่ล่ะ
อืม เพราะว่าเราก็บ่รู้เนาะปู่เนาะ
แม่นแต่ว่าอยู่ที่ที่เคยฝันมานี่มีมีโชคทุกงวดเลย
ครับ ครับ
คันฝันแล้วบัดนี้บอกเลขโยมไปแล้ว
อืม
อืม
โยมถามบอกเลขโยมไป
อืม
ก็เข้าอยู่เด้
ครับ
แต่ว่าไปก็เข้าที่เราสองตัวคนหรอก
ครับ
อืม
บ่ค่อยเข้าสามหรอก
อ๋อ
ครับผม
ตัวแต่ก็บ่แน่เออแต่บ่แน่
ส่วนหลายสิมาสองตัว ครับ
ถ้าเดี๋ยวมันโชคไง
ครับผม
ฝันเห็นพระหลายรูปเด้
อืมครับ
ทั้งพระทั้งเน้นแหม
อืม
อ๋อ
โอ
พ้ระนี่เกต
อืม
เน้นนี่หนึ่ง
เออ
อ๋อ
ท่านตีแบ่งสินะ
ครับผม
ครับผม โอ้
มีเน้นพร้อมเด้เมื่อคืนนี่
อ๋อ โอ้ แม่นๆๆ
ทั้งพระทั้ง
อืม
ครับผม
เน้นนี่
ครับ
อืม
พระนี่มีเกตเท่านั้นเพิ่นตีเกตตัวเดียว
ครับผม
ในน้ำพระน่ะคือเกต
อืม
คือเราลงตั้งแต่หนึ่งสี่ไว้เจ็ดหนึ่งบ่ได้ลงเนาะ
แมน แต่
อืม
โอ้
บัดนี้เน้นนี่หนึ่งเด้
ครับ
มีเน้นพร้อมได้ได้เว้าได้จ้ากันอยู่กับเน้นแหม
ครับ
นั่นล่ะโตเพิ่มกับนี่เท่านั้นล่ะแต่อยู่ในหันอยู่คือเขา
อืม ครับผม
ครับผม
อยู่ในหลักของอันฝันต้องงวดคือเขาเออหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่หกเจ็ด
ครับผมมันเป็น
อืมหนึ่งสี่
อ่า หนึ่งสี่กับเจ็ดสี่ก็คล้ายๆกันเนาะ
สองตัว แต่ว่าอันหนึ่งร้อยนี่
ฮะ
ก็อย่าทิ่มมันเด้อ
โอ้ หนึ่งร้อยเนี่ย
เออหนึ่งศูนย์ศูนย์นี่มันลอยอยู่เด้อ
โอ
ครับโอ้
้
แม่นอีหลีนะปู่เนาะ
ถ้าเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เออ
อ
หรือสามตัวนี่ห้วย
ืม
เออ
สิบ่ได้ห้องอยู่หวะ
อืม
<laughs>
สิว่าโอ้ยเสียดายเด้อสิว่าเด้อ
เออ ครับมันมาเนาะปูเนาะ
มันมาเนาะอันนี้มันก็บ่แน่
เออเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวก็ได้เนาะปู
เออนั่นล่ะ
ครับผม
ลอตเตอรี่ล่ะ
อืม
สามตัว
อืม
หรือเป็นเลขหน้าก็ได้มันเคยออกอยู่เด้
ครับผมแมนแมนครับผม
เลขหน้าเลขท้ายเคยออก
ออกดูอืม
ออก ก็หยิบไว้เนาะคันเห็นก็หยิบไว้เนี่ย
ครับผม
เพราะกันไว้ห้ามมันโชค
ครับ
แต่ว่าในฝันเนี่ยว่าโชคแล้วล่ะ
ครับผม
ฝันเมื่อคืนนี่โชคแล้วล่ะแล้วโยมที่เพิ่นเอาเลขไปน้ำนี่บ้านดงคำ
อ่า
โอ้
โทรมาบอกว่าโอ้ยผู้ข้าฝันดีได้พระอาจารย์ว่า
โอ้ ครับ
โอ้
ฝันว่างเลยเนาะสัตว์เพิ่นไลน์เพิ่นพิมพ์มันข้อความมา
ครับผม
ฝันว่าอยู่ศาลาเฮาน่ะอยู่วัดในวัดน่ะคนหลายหลาย
โอ
อ้
คืนมากินบุญมาเฮ็ดบุญอย่างนี้ล่ะเจ้าเพิ่นหาพระเข้าหาเข้าหาอาหารถวายพระอาจารย์อยู่เพิ่นว่า
ม อืม
พระอาจารย์กสันเข้าไปเรื่อยๆอยู่ว่าซั่น
ครับ
อืม
คันฝันจังซี่น่ะดีแล้วเด้อซั่นดอก
โอ้
ดีแล้ว
ครับ
อันเลขที่เอาไปน่ะสิมี สิมีโชคซั่นดอก
ครับ
บอกคันเลขเลขอยู่วัดน่ะที่เอาไปน่ะ
ครับผม
สิเข้าสิเข้าบอกนะ
ครับ
เพิ่นฝันเพิ่นฝันแล้วเพิ่นไลน์มาบอก
อืม
บอกเพิ่นนั่นส่งข้อความมาบอก
ครับ
ก็ถือว่าฝันคล้ายๆกันเด้
ครับเมื่อเมื่อนี่ก็เฮาย่ำเลขเนาะปูเนาะ
มื้อนี้ย้ำเลขย้ำเลขฝันต่องวด
ครับ ครับผมอืมฝันตองวดนี่คือปล่อยไปแล้วนี่ฝันดีมาตลอด
ปล่อยไปแล้วมาฝันดีอยู่
ครับ
ฝันดี ฝันเมื่อคืนนี้เป็นให้ว่า จน มีความดีใจไว้แล้วนะ
อืมครับผม
อืม
ว่า ฆราวาสญาติโยมสิได้โชคนำ
อืม
อืม
ผู้เพิ่นนำเอานำไปเสี่ยงโชค
ครับ
ว่าให้โยมฟังอยู่เมื่อเช้านี่คันฝันจังซี่ บ่พลาดดอกปานใดดอกนั่นน่ะ
อืม
เที่ยวก่อนก็เข้าอยู่ได้ล่ะ
ครับ
คันฝันเกี่ยวกับพระนี่เข้ารถ
ครับ
อื
เข้าคือ
ม
เลขส่วนก้อนกับเขาอยู่แต่ว่าบ่ได้มาย่ำ
เข้าเข้าเข้าหงวด
บ่ได้มาย่ำโค้งสุดท้าย
เฮ้คันปู่ฝันเกี่ยวกับเห็นพระหรือพระมาเยี่ยมไปเล่นไปหาพระจ้ะ
ครับ ครับ
เข้าคือยังฝันว่านั่นเห็นบ่
ครับอืม
ที่ว่าฟังว่าไปวัดเจ้าคณะอำเภอน่ะ
ครับ
ครับผม
ก็ยังเข้าหั่นเด้
แม่นครับ
เออพระเพิ่นถวายซองให้
ครับ
เงินเท่าใดเพิ่นถวายมา
อืม
นี่ใบแบงค์พันแม่นบ่
ครับผม
ใบแบงค์พันบัดนี้มันเป็นล้อเก้า
อืม
มันก็มีหนึ่งศูนย์กับศูนย์เก้า
ครับผม
เก้าเนี่ยแค่ตีอยู่แล้วคือเพิ่นน่ะเก้าอยู่แล้วเ
อืม
ครับ
พิ่นเสียไปแล้ว
ครับผม
สวรรคตไปแล้วเลขศูนย์เนี่ย
ครับผม
เลขก็ออกศูนย์เก้าเนี่ย
เออครับแม่นแม่นครับแต่ว่าแต่ว่ามันก็บ่ได้มาย้ำโค้งสุดท้ายอีก
อ่า งวดนั้น บ่ได้มาย้ำเมื่อต้องงวดให้กัน
ครับผม
ต้องงวดในวันนั้น
มื้อนี้ก็ถือโอกาส
มีแต่ว่ามันโอ้ยมีผู้เอาบ่เนาะว่าอยู่
อ
<laughs> คนื
ม
มีผู้เอาบ่เนาะเออ
ลืมเบิดเออ
มีผู้เอาบ่เนาะซั่นเนาะ
ลืมเบิดเออครับผม
คันมันเข้าแล้วบ่ได้ก็มันก็จังเป็นได้เป็นคือ
เออ
อืม
คือเขาเสยมันโพด
อ
ครับแม่นครับผมื
ก็
ม
อืม
ก็บ่ให้เสียหลายเสียเพราะประมาณนี้ล่ะ
ครับผมอืม
อย่าไปเสียแบบว่าโอ้ยมันก็บ่แม่น
<chuckles>
เขาบ่แม่นว่าผู้รู้เนาะ
ครับผม
เอาว่าตามความฝัน
โอ้ครับผม
ที่เคยได้
ครับ
ความฝันที่เคยเคยได้เคยมันเคยเข้า
ย้ำโค้งสุดท้ายมื้อนี้สามตัวยังตัวเดิมตัวเก่าครับผม
ตามตัวก็ตัวเดิม
อืม
อยู่หั่นล่ะ
แต่ว่ามีเพิ่มคือคือมาแยกมีเพิ่มบ่อย่างนี้มาแยกออก
แยกออกบ่ได้มันบ่ได้เพิ่มเนี่ยมันแยกออก
เออ เจ็ด ครับเออเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่นี่มันบ่ได้แยกกันแต่ที่แรกเนาะปูเนาะ
บ่ได้แยกแล้วอืมบ่ได้แยกมือแรก
ครับผมอืม
อืม
บัดนี้ก็เลยมาแยกให้เอฟซี
ก็มาแยกมาแยก
นะครับย่าน เอฟ ซี ลืม
อืม
<laughs> ทุกทุกครั้งนี่มาบ่ได้มาย้ำโค้งสุดท้าย เอฟ ซี อยากลืมเด้
เนาะ
อ่ามื้อนี้ก็เลยมาย้ำโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม
อืมเนาะพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะ
อืม ครับ
ฝากไว้ให้เป็นแนวทาง
ครับผมเป็นแนวทางของปู่วัดพระธาตุใหญ่อ่างวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่ครับ
อืม อืม
ฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับเนาะของปู่วัดพระธาตุด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
อืมอันนางลำเพิ่นมาลำมื้อนั้นเป็นจั่งใดปู่
นางรำเพิ่นให้เพิ่นให้เลข
อืม
เพิ่นกำมือสิเนาะ
ครับผม
อืม
อืม
กำจ้ะ
ครับ
อืม
เออ
กำห้ากำห้านี่
อื
ครับครับโอ
มอื้ม
บัดนี้หลวงพ่อหลวงพ่อปู่เพิ่นน่ะ
ครับผม
อืม
เพิ่นเลยลูกศิษย์เพิ่นเลยถาม
อืม
อืม
เป็นจังได๋เนาะหลวงพ่อเป็นจะได้เป็นจะได้โชคบ่
อืม
อันที่เพิ่นมาล้ำขอ
อ่า
ปู่พุทธลินเพิ่น
เป็นจั่งใดครับ
ได้ตัวได้ได้เพิ่นว่า
ติ
เพิ่นว่าได้แหม
ครับ
ปู่มุจลินให้แล้ว
อื
โอ
ม
ตัว้ใดละปู่สิเป็นแต่ซื้อนั่น
อา
ห้าศูนย์นั่นละเพิ่นว่า
โอ
โอ้้
เอาเพิ่มเติมพี่น้อง
เอาเพิ่มเติมครับ เอฟ ซีครับ
อ่าเพิ่ม
เพิ่นว่าตัวเดียว
อืม
นั่น
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเติม
เพิ่นว่าห้าศูนย์ตัวเดียว
เพิ่มเติมให้
ครับผม
เอฟ ซี ก่อน
ปู่เพิ่นย้ำให้
นั่น
ครับ
โอ้เอาเพื่อ
เพิ่นว่าปู่มุจลินให้
อันนี้ปู่มุจลินนะครับเด้อ
ปู่มุจลินให้
อ่า
ครับ
ให้มาห้าศูนย์
เพิ่นเน้นให้คือว่าห้าศูนย์
เพิ่นมาเน้นห้าศูนย์ให้
โอ้ครับผม
อืม
หลวงพ่อได้ผู้เน้นบัดนี้
อ่
อืม
ปู่มุจลินคือพญานาค
า อ
ครับผมื
ม
แต่หลวงพ่อผู้ผู้เพิ่นนั่งอยู่นาคปกกันละ
ครับ
อืม
เพิ่นย้ำให้ลูกศิษย์เพิ่น
ครับ
ห้าศูนย์ตัวเดียวเพิ่นว่า
อืมพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เม็ดเดียว
อ่าเพิ่มเติมเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยหนึง
ห้าศูนย์นั่นละเพิ่นว่าสิละเพิ่นว่าห้าศูนย์นั่นละ
อืม
ของปู่มุจลิน
แล้วลูกศิษย์เพิ่นถามเป็นตาซื้อบ่ปู่โอ้หลวงพ่อเป็นตาซื้อบ่เลขน้ำมันปู่มุจลิน
เออ
เป็นตาได้บ่
ครับ
ได้แหมเพิ่นว่าได้ได้ได้
โอ้ครับผม
โอ้
ตัวใดละปู่เพิ่นถามกันตัวใดละหลวงพ่อเป็นตาซื้อตัวใดละห้าศูนย์นั่นละเพิ่นว่า
อืม ครับ โอ
โอ้้
เพิ่นบอกมาตรงๆอีหลีเพิ่นบ่บอกเด้
ครับผมเอาพี่
ครับ
เพิ่นบ่เคยบอกจังซี่จังซี่
น้อง
โอ
เด้
อื้ ม
เพิ่นว่ามันผิดเพิ่นอยู่เด้
ตั้งแต่ ครับผม
โอ้
แต่ว่าอันนี้ปู่มุจลินให้มาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เพิ่นเลยเว้าเรื่องของปู่มุจลิน
ครับผม
อืม
อันที่เพิ่นกำมือน่ะกำมือผู้นางฟ้อนน่ะ
ครับผม เออๆครับ
อ่าอ่า
มื้อนั้นน่ะ
อ๋อ
วันที่ยี่สิบสามเนาะ
อืม ครับผมครับ
ครับ
นางฟ้อนกำ
ผม
ครับ
มือน่ะ
อ
ที่มือนั้นืก็มีได้ลงคลิปไปคือกัน
ม
แม่นลงเขียน
ครับ
อืม
อืมห้าศูนย์
บัดนี้เพิ่นย้ำแต่ห้าศูนย์
อ่า ครับผมอ่าพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย
ย้ำห้าศูนย์
ครับ
นี่ละนี่ละ
นี่แหละได้เห็นแขนแล้วครับยูซี่ครับ
อ่า
มีโอกาสได้เป็นทั้งใดทั้งทั้งบนทั้งล่างครับพี่ครับผม
อืม อืม อ่า
อ่าที่เลขออกมานี่ว่าโอ้คือสีส้มกันนั่นแท้กันบนแดนนี่กับเป็นทางได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เป็นทั้งได้ทั้งสามรถสามสามตัวท้ายลอตเตอรี่ครับพี่ครับ
แม่นเป็นไปได้หมดล่ะ
อืม
ผม
แม่น
อ่าพี่น้อง
อ่า
เพิ่นก็เว้าสู่กันฟังหลายแล้วล่ะ
ครับผมโอ้
ว่าให้เอาตัวนี้ตัวเดียว
โอ้เพิ่นเน้นมา
ครับผม
เพิ่นเน้นตัวเดียว
ครับผม
ตัวเดียวเท่านั้น
อ่าพี่น้องเนาะแคปหน้าจอ
ครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับผม
เนาะ เฮงๆปังๆครับ